สวัสดีครับ บริษัท CNPTractor นำเข้ารถขุดเล็กจากญี่ปุ่นโดยตรง มีตู้เข้าใหม่หนึ่งตู้ เป็นตู้ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกา วันที่ 20 สภาพสวย รถทุกคันทางร้านเรานำมาเก็บงานทำสีเปลี่ยนซีลให้ใหม่ทุกกระบอก หรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการติดลายแยกใส่หัวกระแทกใบตัดหญ้า หรือหัวเจาะเราติดตั้งให้ได้ครับ รถขุด IHI 40J หรือเทียบเท่า PC 40 แท็กยางเฟรมสวย ตัวนี้เป็นตูดมนนะครับ รถขุดโคมัสุ PC 20R รุ่น 7 แท็กยาง สภาพสวยครับ เดิมๆเลย รถขุดโคมัสุ PC 25R-8 สภาพสวยใบมีดปุ้งกีมีมาครบครับ รถขุดโคมัสุ PC 15 สภาพสวยแท็กยาง ใบมีดดันมีมาครบครับ ชั่วโมงแค่ 2,100 ชั่วโมงเองครับ รถขุดโคมัสุ PC 20-7 สภาพสวยใบมีดดันมีมาครบครับ เนื่องจากเข้าตู้ยากครับ ชั่วโมงน้อยครับ 4,000 ชั่วโมงครับ รถขุดคูโบต้า U 20 หรือเทียบเท่า PC 20 ครับ แท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยาง ชั่วโมงแค่ 3,400 สภาพสวยตูดมนครับคูโบต้า KX 026 สภาพเดิมญี่ปุ่นสวย ชั่วโมง 3,000 กว่าชั่วโมงเองครับ แท็กเหล็ก